หลังจากที่เพิ่งจะมีเหตุการณ์รถไฟตกรางเนี่ยล่าสุดคือศุกร์ที่
ครับ
13 ที่ผ่านมานี่นะครับ ปรากฏวันนี้ประมาณเกือบบ่าย 2 โมงนะครับที่สถานีรถไฟหัวลำโพง ก็มีรถไฟขบวนที่ 172 นะครับวิ่งมาจากสุไหงโกลก เข้ากรุงเทพกำลังจะเข้าจอดที่ชานชาลาที่ 8 นะฮะ เหลือเพียง 300 เมตรเนี่ยจะถึงปลายทางแล้วฮะปรากฏว่าเกิดเหตุรางรถไฟเนี่ยมันเกิดถ่างออกมาแล้วก็ล้อรถไฟเนี่ยก็เลยตกรางนะครับทำให้โบกี้รถไฟเนี่ยหลุดออกจากรางทั้งหมด 4 โบกี้แต่ว่าโชคดีฮะไม่มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บหรืออันตรายจากเหตุการณ์นี้นะครับเพียงแต่ว่าทำให้รถไฟขบวนอื่นเนี่ยต้องล่าช้าออกไปต้องปรับเปลี่ยนเส้นทางในการปล่อยรถใหม่นะครับ วันนี้รัฐมนตรีคมนาคมคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับผู้ว่าการรถไฟคุณประภัสร์จงสงวนก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ แล้วก็บอกว่าสาเหตุเนี่ยคาดว่า รางรถไฟมีการเลื่อนออกหมอนรองรางรถไฟชำรุดเพราะว่ามีอายุการใช้งานนาน ซึ่ง ฝนตกทำให้ดินอ่อนด้วยนะฮะก็เลยรางรถไฟนั้นก็เคลื่อนตัวออกจากกันนะครับเป็นเหตุให้รถไฟตกราง นี่ฮะ ก็เท่ากับว่า เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์รถไฟตกรางถ้านับ ทั้งรถส่งสินค้าและรถโดยสารตลอดทั้งปี 56 นี่นะครับยังไม่ถึงปีนะฮะจนถึง วันนี้ 115 ครั้งแล้ว
115 ครั้งใช่ฮะ
ครับ
นับเมื่อวันศุกร์
115 ครั้ง
ด้วยนะ
ใช่ฮะ
นับเมื่อวันศุกร์ด้วย
อืมอืม
115 ครั้งเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ 11 ครั้งต่อเดือน นี่เฉพาะ8 เดือนที่ผ่านมานะ
ใช่
เพราะว่าปีที่แล้วทั้งปีนะฮะปี 55 ทั้งปีเนี่ยตกรางไป 89 ครั้ง 89 ครั้งใน 12 เดือนก็เฉลี่ยเดือนละประมาณ 7 ครั้ง
ครับ
อืม
นะฮะแต่ว่าปีนี้เนี่ยยังไม่ครบปีนะฮะนับเฉพาะไม่นับรวมกันยาด้วยนะฮะนับเฉพาะถึงสิงหาคมนะฮะ ถ้านับรวมกันยามานับมาถึงวันศุกร์ก็100เท่าไหร่115
110วันศุกร์114วันนี้ 115
114 115ใช่ไหมฮะ ก็ประมาณเนี่ย11 ครั้งต่อเดือนนะครับ
โอ้โห
ครับ
ถ้านับ2 ปีผ่านไปนะฮะ ปี 55 กับปี 54 นะฮะท่านผู้ชมครับ รถไฟของเราตกรางไป200 กับ 2 ครั้งนะฮะ
อื้อหือ
ปีละประมาณ100 ครั้ง
ปีละ100 ครั้ง
ปีละ100 ครั้งนะครับโดยเฉลี่ยนะฮะ
แต่ปีนี้100 กว่าแล้วแล้วยังไม่ครบปีด้วย
ใช่
ใช่100 กว่าแล้วนะฮะ
โดยเฉพาะในช่วง2 เดือนหลังมานี่ถี่ แล้วก็รถไฟตกรางบ่อยที่ภาคเหนือวันนี้วันแรกนะครับที่มีการปิด รถไฟตั้งแต่สถานีศิลาอาดจังหวัดอุตรดิตถ์ไปถึงสถานีรถไฟเชียงใหม่เพื่อทำการซ่อมแล้วก็ปรับปรุงระบบรางนะครับกำหนดการปิดปรับปรุงซ่อมแซมระบบรางเนี่ยทั้งหมด 45 วันนะฮะเริ่มวันนี้วันแรกไปถึง 31 ตุลาคมนะครับ
อืม
ซึ่งก็มีผู้โดยสารที่แจ้งยกเลิกการเดินทางแล้วก็ขอคืนตั๋วนะครับประมาณ 5,000 กว่าราย
โอ้โหเยอะนะ
นะฮะเพราะว่าถ้าใครที่ไม่ได้ขอคืนตั๋วเนี่ย ถ้านั่งรถไฟไปเชียงใหม่เนี่ยต้องไปลงที่อุตรดิตถ์แล้วก็จะมีรถตู้ของการรถไฟให้บริการส่งต่อไปที่เชียงใหม่
อืม ใช่ฮะ
แต่ว่าเขาก็ลำบากอะไม่อยากจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ยกเลิกไปเลย
อืมก็ระยะทางทางถนนประมาณ260กิโล
ครับ
นี่นะฮะสาเหตุที่รถไฟตกรางครั้งนี้ก็น่าจะมาจากดินนุ่มใช่ไหมฮะจนรางมันถ่างออกนะฮะ